สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง ช่างไฟหัวใสนะครับ วันนี้ผมจะพานี่ครับมาตรวจ ใช้มิเตอร์นะครับเช็คสายว่า เนี่ยอย่าง สองสายนี้นะครับ เนี่ย คุณดูนะ ครับเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าสีฟ้าเนี่ย มันขาไหนนะครับ แต่ให้ชัวร์นะฮะ สีเนี่ยคุณเช็คได้ด้วย ปรับมิเตอร์นะครับปรับมานี่ปุ่มนี้นะครับ นะฮะปุ่มสีแดงๆเนี่ย เสียงนะฮะมันจะมีเสียงออกมา วิธีคุณปรับมาตรงนี้นะครับนี่ ปรับมาแล้วคุณก็ เช็คดูด้วย เนี่ยฮะแตะกันดูถ้ามีเสียงก็ นะฮะ คราวนี้ ผมก็รู้แล้วว่าถ้าสายมันถึงกัน มันจะมีเสียง ออกมานะครับคุณเช็คหาได้ว่าขานี้ นะครับ สีอะไรนะครับนี่ ผมก็แตะดูเลยอีกเอาอีกขาหนึ่งเอาเนี่ยของมิเตอร์นะครับ ไปแตะดู ที่ปลายสายนะฮะ ผมก็จะรู้ว่ามันเป็นขาไหน น้ำตาลใช่ไหม ครับสีน้ำตาลเห็นไหมครับขานี้ สีน้ำตาล ถ้าเราไปแตะสีฟ้า ไม่มีเสียงนะครับ อันนี้วิธีเช็คสายขาดในนะครับผมจะบอกวิธีนะ นี่ สมมุติว่าตอนนี้สายไม่ขาด เราต่อให้สองเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกันนะครับ จำ โอ้ยโทษทีครับ เนี่ย เราจำเข้าอย่างนี้ นะครับหมายถึงว่า สองขาเนี่ยมันถึงกัน ผมก็เช็คดู นะฮะนี่ เห็นไหมครับ สองขานี้มันถึงกัน อันนี้ถ้าคุณปลดออก อย่างนี้อ่ะ เขาก็จะไม่ถึง นะครับไม่ถึงก็คือไม่มีเสียงถ้าถึงก็คือมีเสียง คุณคราวนี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณก็ถ้ามีสายไฟคุณสงสัยว่า สายเส้นนี้ขาดหรือเปล่า นะครับคุณก็ปรับมิเตอร์นะครับนี่ มาที่ปุ่มเสียงนี้สีแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ เช็คที่สองปลายของเขา ถ้าขาดเขาก็จะไม่มีเสียงนะครับแต่ถ้าไม่ขาดเขาจะมีเสียงดังออกมานะครับเนี่ย ปลายหนึ่งแล้วก็อีกปลายหนึ่งคุณก็จิ้มดู นี่นะครับจิ้ม นี่มีเสียงอย่างเงี้ยแสดงว่าสายนี้ไม่ขาดนะครับนี่ นะครับนี่ครับวิธีเช็คสายขาดในนะครับด้วยมิเตอร์ โดยใช้ปุ่มเสียงหรือปุ่มความต่อเนื่องนะครับปุ่มนี้ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เช็คสายขาดในครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆมีประโยชน์ ไปฝากลูกหลานนะครับ เหมาะสำหรับเด็กช่าง นะครับ และผู้ที่สนใจงานช่างทั่วไปนะครับ สวัสดีครับ